สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ <coughs> ฮะสวัสดียามเย็นนะครับ เอฟ ซี เนาะ โอ้ ช่วงนี้ก็ช่วงค่ำเนาะอ่า วันนี้นะครับ เอฟ ซี นี่ ท้องฟ้านะครับ เอฟ ซี เนาะ โปรดโปร่งแต่ฝนก็ตกแล้วนะครับ เอฟ ซี ฝนตกหยุดแล้วตะกี้นี้นะครับ เอฟ ซี เนาะก็ โอ้ยดูข้าวนะครับ เอฟ ซี โงนช่างพง เดิน เลาะดูนานะครับ เอฟ ซี เนาะ กลัวที่น้ำมันรั่วน้ำมันรั่วเนาะก็เดินเลาะดูนะครับ เอฟ ซี โอ้ ช่างพงไม่ใส่เสื้อเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ นี่ ข้าว สุดยอดเลยครับ เอฟ ซี บรรยากาศยามเย็นนะครับ เอฟ ซี เนาะนี่ต้นมะละกอ ที่ยายปลูกนะครับ เอฟ ซี โอ้ สุดยอดเลยครับข้าวปีนี้ โอ้ข้าวก็เริ่มท้องแล้วครับ เอฟ ซี ช่างพง เดินกระดุมกระดุมไปอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะถอดเสื้ออย่างดีเลยนะครับ เอฟ ซี เพิ่งมาจาก ไป เอาเก็บถ้วยยางเนาะ ขึ้นนะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่ากลัว ฝนตกอีก น้ำเยอะนะครับ เอฟ ซี เนาะถ้าน้ำเข้า ท่วมสวนยางนี่มีหวัง ถ้วยยางไปหมดแน่นอนครับ เอฟ ซี โอ้มีอยู่เนาะตรงนี้นะครับ เอฟ ซี น้ำ ฝนตกลงมานะครับ เอฟ ซี เนาะ มีน้ำนิดหน่อย ไม่เหมือน ปีที่แล้วครับปีที่แล้วนี่โอ้ยน้ำเยอะนะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า ฝนดีปีนี้ก็ดีอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะ ตกไม่มี ไม่มีน้ำเท่าไหร่ปีนี้ไม่เหมือนปีที่แล้ว ครับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ไม่รู้ว่ามันจะตกอีกหรือเปล่าครับวันนี้ ถ้าตก ช่วง เช้าเนาะก็ ไปกรีดยางไม่ได้นะครับ เอฟ ซี เนาะ เพราะว่า ฝนตกกรีดไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ต้นยางเปียกเนาะ โอ้ย โอ้โน่นเลยช่างพงเดินกระดุมกระดุมไปอยู่นะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะครับ เอฟ ซี เนาะก็ ลงมาถ่ายข้าวนี่แหละครับ เอฟ ซี ให้ เอฟ ซี ดู เพราะว่า ขึ้นไร่ขึ้นสวนก็ถ่ายแต่สวนยางพารา ถ่ายข้าวเนาะ ต้นข้าวนะครับ เอฟ ซี น้ำอยู่ที่สระ ไกลเต็มแล้วล่ะครับ เอฟ ซี โน่น เต็มแล้วก็มันจะออกไปทางโน้นนะครับ เอฟ ซี เนาะมาใส่แปลงนี้ น้ำเต็มสระเนาะ โอ้ยลงไป เล่นน้ำ คงเย็นสบายนะครับ ซี เนาะ นี่ปลาเล็กปลาน้อยครับ ซี ปลา ปลาตะเพียนก็มีเนาะ ปลาซิว ปลาซิวนี่มันขึ้นธรรมชาตินะครับ ซี มันขึ้นมาจาก ห้วย อืม มันบ่มันขึ้นมาหายใจนะครับ ซี โอ้ โอ้ใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ซี ถ้าตกมาอีกแรงอีกนะครับ ซี เนาะ ตกทุเข้าแน่นอนน้ำ ครับไป เลาะชมข้าวเนาะ เลาะดูเลาะดู เอฟ ซี หมอก หมอกควัน อายร้อน ถูกความเย็นเนาะก็เป็น ควันแบบนี้แหละครับ ซี บ้านผมแต่ก่อนแล้วเรียกว่าผีผียางไส้นะครับ ซี เนาะแบบนี้เนาะ มันควันแบบนี้นะครับ ซี ควันหมอกแบบนี้ โอ้ เอาครับก็วันนี้เนาะ ช่วงเช้านะครับ ซี ไปตัดหญ้า สวนยางเนาะ เท่าแก่ พอตัดยังไม่เสร็จนะครับ ซี เนาะก็กลับมา ทานข้าวที่บ้าน โอ้พอดีเลยครับ ซี กลับมาก็ ทานข้าวเสร็จ ฝนตก พอดีเลย ยามเย็นนะครับ ซี ท้องฟ้าก็ ปลอดโปร่ง นวดแล้ว รอดูนวดแล้วครับ ซี ช่วง ตีหนึ่งตีสองวันนี้นะครับ ซี เนาะ ได้ข่าวว่าดูทีวีดูโทรศัพท์เนาะ พายุเข้านะครับ ซี พายุดีเปปซันโอ้โห ฮะ ก็ ตกมาก็ดี เพราะว่าข้าวก็จะได้มี น้ำเนาะ ที่นาจะได้มีน้ำนะครับ ซีหญ้าก็รกรกนะครับ ซี เนาะ เพราะว่าพวกผม ไม่ได้ลงไปถอนเนาะ ปีนี้ เอาน้ำใส่นะครับพี่ซี หว่านปุ๋ยแล้วครับพี่ซีนี่ หว่านปุ๋ยเอา เมล็ดข้าว อันนี้คอกหมู สวนมะละกอยายเนาะ ได้ลูกมีลูกแล้วครับพี่ซีมะละกอก็ โอ้ย สุดยอดเลยครับพี่ซี ฮะ ไม่ได้ถ่ายคลิปหลายวันนะครับพี่ซีเนาะ มัวแต่ยุ่ง ยุ่งกับงานเนาะ ไหนจะ ตัดหญ้า คันเทนา ไหนจะตัดหญ้า สวนยางพาราเนาะไหนจะกรีดยางโอ้ กลับมา จากกรีดยางนะครับพี่ซี พักผ่อน พักผ่อนก็ ไปหยอดน้ำกรดถ้าฝนตกนี่วิ่งไปหยอดนะครับพี่ซีเนาะ ทันไม่ทันไม่รู้นะครับพี่ซี ช่วงฝนตก กรีดยางนี่ไม่ทันสองมีดนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าฝนตกใส่ โอ้ย นี่ครับ ทางภูหลวงนะครับพี่ซี มืดแล้ว หรือว่ามันจะตกอีกหรือเปล่านะครับพี่ซีเนาะเมฆก้อนนี้แหละครับพี่ซี มันจะตกหรือเปล่า รอดู ถ้าตกวันนี้นี่โอ้ยตกอีกแน่นอน ผมว่านะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับพี่ซี ข้าว ปีนี้ก็สวยอยู่นะครับพี่ซีเนาะ เห็นไหมครับ แปลงนี้ก็สวย แปลงด้านแปลงด้านล่างนู่นก็สวยนะครับพี่ซีเนาะ ผมลงไปหว่านปุ๋ยแล้วครับพี่ซี ทางด้านภูเขาโล้นโน่นนะครับพี่ซีเนาะก็ หมอกควันขึ้นแล้ว ภูอยู่บนภูตากมองนี่ยิ่งเยอะนะครับพี่ซีเนาะ อ่าครับก็ หลายวันแล้วครับพี่ซี ไม่ได้ขึ้นเขาหาอยู่หากินเลยนะครับพี่ซีเนาะ เพราะว่ายุ่งกับกรีดยางนะครับพี่ซี ภูหลวง อืม นี่ครับ เครื่องสูบน้ำนะครับพี่ซีตรง ขาวๆนี่เอา ผ้า ผ้ายางเนาะ มาคลุมไว้นะครับพี่ซี ฝนตกใส่ น้ำอยู่ที่สระ นี่ครับ อ๋อแจ๋วเลย โอ้ยปลาซิว ปลาซิวครับพี่ซี มีแต่ปลาตะเพียนด้วยเนาะก็ ไม่รู้ว่ามันเยอะหรือเปล่าเนาะปีนี้เพราะว่าไม่ได้ปล่อยนะครับพี่ซีเนาะ ปลาซิวนี่เยอะจริงๆนะครับพี่ซีฝนตกมาน้ำ เยอะมันจะไหลลงมันจะมา จะขึ้นนะครับพี่ซีเนาะปลาซิวมันจะขึ้นที่นาเนาะ อ่าครับก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ